แล้วโคกะโหลกมันคืออะไรล่ะ
พูดได้เหรอครับ อุ้ยตาย วันนี้ก็มาอัดเพลงประกอบภาพยนตร์เป็นเพลงที่ติดหูแล้วก็สนุกมากรอฟังเลยครับมันก็ยากนะครับสำหรับผมเนาะผมก็ไม่มีโอกาสได้มาร้องเพลงแนวนี้สักเท่าไหร่ เก่งอยู่นะกะ <laughs> คือเรายอมรับว่าเราเป็นแค่นักแสดงเราไม่ได้เป็นนักร้องแต่ว่าเราก็ชอบร้องเพลงอยู่แล้วบ้างครับแต่ว่าโดยรวมออกมาพอฟังแล้วมันก็โอเคมากๆครับ
โหนกระแสก็งานเข้าหนุ่มกรรชัยก็เป็นเป้า
อุ้ยตาย
ในเพลงมีพูดถึงพี่หนุ่มกรรชัยด้วยคิดว่าพี่หนุ่มจะฟ้องเราไหมครับ
อ๋อต้องฟ้องคุณผู้จัดนะครับคุณพจน์อานนท์นะครับครับก็ฝาก เพลงประกอบภาพยนตร์หมู่บ้านโคกะโหลกด้วยนะครับชื่อเพลงว่าโคกะโหลกรับรองว่าสนุกและก็มันมากๆและอย่าลืมนะครับวันที่6พฤศจิกายนนี้ภาพยนตร์เรื่องหมู่บ้านโคกะโหลก เข้าโรงแล้วนะครับอย่าลืมเตรียมตัวไปโขกกันให้ทั่วประเทศเลยนะครับ
เอาไงต่อดีวะพี่ลุยแม่งดีวะไว้เกาะหลังพี่ไว้